สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูเลขที่อุทัยเทวีนะคะ วันนี้ก็เป็นอุทัยเทวีที่เดิมนะคะ จากงวดที่แล้วนะคะ ที่เราได้พามาดูเลขอุทัยเทวี จากตัวอุทัยเทวีที่บ้านของคุณตาพานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
แล้วแป้งบ่มาทาบ่
มีค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จัดขากล้องก่อนค่ะ
เบิ่งมันดีใจบ่ในงวดนี่มัน
เดี๋ยวนะคะ
ของแล้ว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 ขึ้น
อันนี้อยู่ที่บ้านแพงสีนะคะชวบอุ้ยร้องมากเลยค่ะ อุ้ยตาพานได้ไหมคะ ว้าว อันนี้อุทัยเทวีคะวันนี้ขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี หน่อยนะคะ ตายกสูงๆได้ไหมคะ สูงไปค่ะ สูงไป นิดนึงค่ะ โอเค
ก็หันหนาวไปใส่กล้องเขาในสนอก
โอ้นี่ร้องเก่งจังเลย นี่ค่ะ เอียงเอียงเข้ามาใกล้ๆค่ะ หงายท้องไว้ค่ะ ตั้งหงายท้องไว้ค่ะ ขอโชคขอลาภหน่อยนะคะ
จับบ่เป็นนี่บอกให้บีบสันหลังมันว่าซั่น
<laughs> โอเคค่ะอ่ะ อยู่อยู่ตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวหนูขยับกล้องเองค่ะ ตาจะว้าว ตัวนี้เลขเต็มเลยนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ โอเค ตัวนี้เป็นเลขก่อนทาแป้งนะคะ แต่ว่าเขาร้องเยอะมากเลยวันนี้ตัวนี้เนาะ ดูสิ เห็นไหมคะ ขอโชคขอลาภหน่อยนะคะ ว้าว ตัวนี้เลขขึ้นเยอะมากนะคะ ขึ้นชัดมากเลยค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตทาแป้งนิดนึงค่ะ ยายลูบให้หน่อยดิ ลูบท้องให้หน่อย
เอ้าไม่ได้บายหลายคนเด้
เร็ว ก็ให้ยายลูบลูบแป้งให้ไงคะ ลูบให้ทั่วๆเลยค่ะ จะได้ดูเห็นตัวเลข โอเค
บูบหาข้างพุ่น
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตาพานถือไว้นะคะ เดี๋ยวหนูจะจับขยับ จับมือขยับ โอเค อย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เห็นเลขไหมคะ <laughs> ทาแป้งขาวโพลน เห็นเลข เห็นเลขขึ้นมาไหมคะ ร้องไหม ตัวนี้ก็ร้อง ขออนุญาตนะคะ ตาพานอย่าขยับมือค่ะ ตกใจ ขอโทษค่ะ เนี่ยจับจับจับหงายนะคะ โอเคค่ะ เห็นเลขไหมคะ
ไอ้ผู้จับสิข้าข้าขยันนี่ดู
เอามือลูบแป้งให้หน่อยค่ะยาย ยายมือลูบแป้งให้หนูหน่อย
ลูกไปใช้อีก
ลูบให้มันออกออกกว่านี้หน่อย โอเค โอเคอ่ะจับจับจับหงายหน่อยค่ะ
พอแล้ว
เมื่อกี้ทาหนาไปเนาะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาดูเขาจะได้ดูได้ อ๋อ นี่เห็นเลขแล้วค่ะ โอเค นี่ค่ะ เห็นเลขไหมคะ นี่ชัดๆเลยนะคะ
ตัวนี้จับแล้วกิน
อือฮึแป๊บนึงนะคะ เห็นเลขไหมคะ นี่ค่ะตัวนี้เนาะ โอ้โห เห็นไหมคะ
เห็นบ่
น้าน้อยน้าน้อยมาช่วยดูหน่อยแล้วเลขอะไร ดูไหม นี่นะคะ พี พี เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรคะ ชัดๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเป็นเลขอะไรคะ
ห้าสองค่ะ
เนาะตอนนี้พอทาแป้งก็เลขชัดนะคะ ร้องตลอดเวลาเหมือนกันตัวนี้
เอ้ยเป็นไหนเนาะตัวนี้ห้าสอง
นี่ค่ะ ตัวนี้ห้าสองใช่ไหมคะ
อืม
อืม เมื่อกี้คนละตัวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ตัวนี้ก็ชัดอยู่นะคะ ทาแป้งมาค่อนข้างชัดเลย
นี่ห้านี่สอง
ใช่อือฮึ
นี่สามสอง
เสือน้อยบอกเห็นห้าสองนะ เห็นห้าสองเห็นสามสองนะคะ คุณตาคิดว่าเป็นเลขอะไรคะคุณตา
ไม่รู้
<laughs> คุณตาไม่ต้อง
มองไม่เห็น
แต่ว่าหนูว่าหนูเห็นเลขห้าชัดๆเลยค่ะ โอเค นี่ดูกันนะคะ เห็นเป็นเลขเดียวกันหรือเปล่านะคะ พี พี เอฟ ซี ลองดูสิคะ เห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ดูสิคะ วันนี้มาให้โชคเลย อัน
อืม
ร้องไงค่ะ อันนี้บ้านหลังเดิมเลยนะคะ ที่เรา
แม่แล้วแม่แล้วแม่แล้วครับ
ได้ศูนย์ห้างวดที่แล้วนะคะ
แม่แล้วแม่แล้วแม่แล้วฉันว่า
อ๋อแม่แล้วแม่แล้ว อ๋อใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วหวยออกตัวนี้แน่ๆใช่ไหมคะ
อืม อืม
โอ้ยนี่ไงห้าชัดมาก โอ้โห ตาถือให้สักแป๊บหนึ่งนะตา ประมาณสิบนาทีจ้ะ
เอาใจถุงก็น้ำ
อ๋อไม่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 ตาอยากขยับให้เขาดูเลขแป๊บหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ ขอชัดๆ ขอตรงๆ หงายท้องให้หน่อยค่ะ โอเคค่ะ โอเค เห็นหรือยังคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะ ตัวนี้ก็ให้เป็นแนวทางอะค่ะ เผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบเนาะ บางที อ่า เหมือนเขาเป็นสัตว์พิศวงอะค่ะ ที่แบบว่าอยากจะให้โชคให้ลาภแล้วเนาะ เพราะว่าเขาก็มา กระโดดมาหาเราเนาะ เขาก็มีการร้องตลอดเวลาเลย ก็มีเหมือนคำโบราณที่เขาบอกว่า เวลาถ้าเกิดคางคกตัวไหนอะค่ะ เหมือนที่เขาจะให้โชคให้ลาภเนาะ มันก็จะแบบร้อง อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็ร้องใหญ่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เสียงคางคกนะคะ เสียงหนูเอง เสียงแอดมินเองค่ะ แอดมินทำให้ดูเนาะ โอ้ดูสิคะ เลขค่อนข้างชัดเลยเนาะ งวดที่แล้วคางคกที่นี่นะคะ ที่บ้านนี้ก็ ให้ศูนย์ห้าเต็มๆเลยค่ะ เห็นเป็นเลขชัดเจนเลยค่ะ นะคะ อันนี้ได้ความอนุเคราะห์จากคุณตานะคะ เป็นคนจับคางคกให้ค่ะ เพราะว่าแอดกลัวค่ะ แอดไม่กล้าจับค่ะ <laughs> คุณตาก็เลยจับให้ โอ้แต่เลขชัดชัดมากเลยนะคะ ลองดูสิคะว่าเห็นเป็นตัวเดียวกันกับแอดไหม เห็นเป็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนค่ะ ปึ๊บ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ อีกแป๊บนึงนะคะตา ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ แอดฝากช่องแนนพารวยนะคะ ฝากช่องแนนพารวยด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ